ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับปัญหาหลาย ๆ อย่างนะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ คนมองหางานใหม่อยากจะเปลี่ยนงาน หรือรองานนะคะ คุณมีโอกาสได้ไปกินเลี้ยงงานเลี้ยงฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์ คุณจะได้รับเงินพิเศษ เงินค่าในหน้าหรือค่าคอมมิชชั่นนะคะ ใครรองานจะได้งาน ใครคิดจะเปลี่ยนงานจะได้งาน หลาย ๆ คนคิดเรื่องบ้านคิดเรื่องครอบครัว อยากเดินทางกลับบ้าน อยากเดินทางไปหาครอบครัวนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้เงินพิเศษเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะ หลาย ๆ คนนะคะพยายามทำบุญนะคะทำบุญเสริมดวงนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ให้โชคนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ จะมีงานเลี้ยงงานเลี้ยงฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์เกิดขึ้นนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณจะได้เงินเข้ามา ใครมองหางานอยู่จะได้งาน ใครรองานจะได้งานนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะเปลี่ยนงาน สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีส้ม สีม่วงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ แปด สาม เก้า นะคะ แปด สาม เก้า แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ